สักการะย่อยืนเสียงประคมคืนกองโลกา ผาชุลีองค์อนันตนาคราแม่ยาอุสาอนันต์ภคาวดีผู้ผู้ชงมิ่งมหาบารมีพร้อมหน้าตากียาทองคำสีปางตาลไหว้วานองค์ปู่ศรีสัตตาด้วยมโนบูชาเมยารัตนาวดี เองจุลีปู่ศรีสุดโทมากด้วยเดชเดโชยาสีปทุมมา น้อมสัตว์ วาจาอภิวาทวันทาด้วยกายามโนมัย
จอมพญาวสุกรีศรีนครเมืองเบื้องบาดาลฤทธิฤทธามหาไพศาลในทุกยองยานสะสงธรณีน องค์นาคานาคราชมุจรินข้าได้ยนยินสนเพิงบุญญา องค์นาคา
มือประนมวันทา ขอบูชาบุญญาบารมี กราบแทบเท้าพระมงคลเทพมุนีลูกหลานสดุดีในพระคุณมากอนันต์ เดินธรรม มายาตรากตัญญูบูชาพระผู้ปราบมาร โรยดอกไม้ด้วยใจ สาธุการไปด้วยใจเกษมสำราญตลอดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์อนุสรณ์สถานวิชาธรรมกายประกาศคุณให้พ้นบุญหนุนนำไปโลกาสว่างสวัยด้วยใจใสพิสุทธิ์ เรื่องรองร่มเย็นผ่องใสบุญบารมีกว้างไกลยิ่งใหญ่ไพศาล
มือประนมวันทาขอบูชาบุญญาบารมีกราบแทบเท้าพระมงคลเทพมุนีลูกหลานสดุดีในพระคุณมากอนันต์ เดินธรรมมยาตรากตัญญูบูชาพระผู้ปราบมารโปรยดอกไม้ด้วยใจ สาธุการไปด้วยใจเกษมสำราญตลอดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์อนุสรณ์สถานวิชาธรรมกายประกาศคุณให้พ้นบุญหนุนนำไป โลกาสว่างสวัยด้วยใจใสพิสุทธิ์ เรื่องรองร่มเย็นผ่องใสบุญบารมีกว้างไกลยิ่งใหญ่ไพศาล ธรรมยา ตราเส้นทางอนุสรณ์สถานแห่งองค์พระผู้ปราบมาร เราเหล่าลูกหลานกราบบูชาด้วยหัวใจศรัทธาเปี่ยมล้นฤทัย ด้วยจิตผ่องใสสุขล้นฤดี ขอให้เราลูกหลานได้ติดตามสร้างบุญบารมี ถึงสุดทางสายนี้ที่สุด แห่งธรรม
เป็นบุญเป็นพลา แตกงาลัง ตั้งแต่ยังบรรพชาทดแทนพระคุณ ได้เล่าเรียนอ่านเขียนใต้ร่มใบบุญพระอุปชายคุณจนได้ปริญญาเป็นมหา
บุพสินุนำโยถวยทานพระสังโฆแก้ว ดังดวงมณีสีใสเพลิดเพลว